สวัสดีเพื่อนๆชาวรถไถทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวมาอยู่กับรถไถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ โอ้โยเพลาลาดย่างเลย ฮะ เกรดโยเพลาลาดย่าง
ฮะ
เกรดโยเพลาลาดย่างเลย
เอ๊ะเนี่ย มึงแต่ไปรอบเพลงกี่
อืม เล่นเป็นตัวเพลงไง
ฮะ
เป็นตัวเพลงกันนี่
เอ๊ะ
โอ้เสร็จแล้ว แต่รู้จินโอ้ เยอะละเลย เป็นรู้จิน
เอ๊ะโอ้โหโถแล้วไอ้เป็นแน่นไอ้เป็นแน่น
โอ้ นี่มืออาชีพดันอย่างนี้แหละ โอ้เสียงนี่ เบาดีนะ โอ้แต่สลักนี่ ไปเบิดแล้ว จะซื้อใส่ใหม่แล้วนะมันหลุดมันชอบหลุด เมื่อก่อนจะรองข้างล่างนะคันนี้ แต่ของผมจะดันแต่งใบดันนะ เอาให้มันเป็นทางลาดยางไปเลยครับโอ้ลูกปืนขี้เมาเนี่ยไปแล้ว วุ้นออกเฮ้ย อ่าเดี๋ยว โอ้จะเก็บให้หมดเลยบ่ เนี่ย มันอยู่ที่รถไถนะสวยไม่สวยนะ เนาะ งานจะเนียนไม่เนียนอยู่ที่รถไถนี่แหละ โอ้ โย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  เนียนแจ๊ตีด อ๋อ อันนี้รถไถทีมงานชัยยศไมโครซิ่งนะครับ โอ้น้องเมียนมวยติด เอาเอาออกให้หมด โอ้สงสัยเธอกายจะนับเนาะ ทาละริกมาเลย เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ โอ้ข้างหลังเตก เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้